สวัสดีครับ วันนี้นะมาถ่ายตัว พื้นไม้แดงนะครับ ตัวนี้149แผ่นนะ นี่เลย นะ ไปพร้อมไม้ตรงนะ1นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ ตัวนี้240เมตรนะ มีไม้ พื้นแดง มีแดงไสเรียบนะครับ แดงไสเรียบอันนี้คือ163เมตรนะ40แผ่นเหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้เป็นนิ้วครึ่งนะ นี่ เต็มคันรถนะครับ อันนี้ส่งจันทบุรีนะ มีบัวฝ้าด้วยนี่เลย ของค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับวันนี้ แล้วก็มีไม้แดง2นิ้วคูณ4นิ้วนะ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อหมดเลยนะ สวยงามเลยนะ ถ้าใครสนใจช่วงนี้เนี่ยไม้แดงค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงไปในเพจให้ดูเนาะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้นะวันที่ 25 เดือน 8 นะครับ ส่งจันทบุรีนะ